ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำรถกอล์ฟตามสภาพนะครับ คันสีเขียวที่เห็นอยู่ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคามีตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตุกตุกห้าหมื่นสองพันนะครับ รถตามสภาพของเราก็จะมีแบบว่าหลายอย่างนะครับ ว่าสภาพต้องไปซ่อมนะครับ ตัวนี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ห้าที่นั่งครับ มาดูครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ หมื่นแปดพัน นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับจะยังไม่มีราคานะครับ เดี๋ยวมีราคาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าคันไหนราคาเท่าไหร่นะครับ จะบอกรหัสให้นะครับ ตอนนี้ตัวนี้ไม่มีราคานะครับ ตัวนี้ครับ รหัสศูนย์หนึ่งห้านะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีราคานะครับ ตัวนี้ยังครับ อ่า ตัวนี้ครับ เบอร์สี่สิบนะครับ ตัวนี้สองหมื่นนะครับ ส่วนศูนย์สี่เจ็ด สองหมื่นแปดพันครับ หนึ่งสี่สองแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งสี่สี่ เก้าหมื่นห้า หนึ่งสี่เจ็ด สี่หมื่นสาม หนึ่งสี่หก เจ็ดหมื่นสามนะครับ ลูกค้านะครับ ถ้าสนใจนะครับ ต้องเข้ามาดูเองนะครับ รถมันวิ่งไม่ได้นะครับ ต้อง เข้ามาครับ เข้ามาดูสภาพเองนะครับ เตรียมแบตมาด้วยนะครับ มาพร้อมลองรถนะครับ ถ้าคันไหนลองแล้วนะครับ ก็จบกันไปตามราคาที่เขียนไว้ที่ตัวรถนะครับ รถเรามีเยอะนะครับ รถกอล์ฟนะครับ ตามสภาพนะครับ มาเลือกมาดูเลยนะครับ เอาแบตมาด้วยนะครับ มาลองนะครับ ราคามีตั้งแต่หมื่นแปดถึงหลักแสนนะครับ เข้ามาดูกันครับ